อะไรให้ยังไม่หมดเลย
ต้องยกขวดขึ้นอย่างนี้เอออย่างนี้
แอมแอมแอม แอม หนูหนูเทสิลูกเขาจะกิน
อย่างนี้ก็กินไม่ได้ต้องยก เออ ยก เออ อย่างนี้ อย่างนี้
อ่ะไป
เข้าจมูกเลย เออหมดหรือยังคะ
หมด
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะเอาคืนเอาเอาใส่ตะกร้าลูกเอาใส่กล่อง
เอาอีกเอาอีกแม่
เนี่ย
ให้หมดก่อน
เขากินมาก
หนูหนูไม่เทให้เขากินอ่ะลูก
ลูกยกขวดขึ้น พอแล้ว
我喜欢
洗手了，不要
พอแล้วพอแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้
มาแล้วมาแล้ว
ไปดูวัว
เร็วเร็วเย้
เอาให้ตัวเล็กยกยกขวดสูงสูง
เฮ้ย
เออ
อ๋อตัวนี้ตัวนี้
เจ้าเลือก
<laughs>
อ้าว อ่าตัวเล็กอ่า ตัวใหญ่ตัวใหญ่กัดนะเธอให้ฉัน
กดคอเลยไอ้ตัวใหญ่
อ่าตัวใหญ่
ไอ้ตัวใหญ่กดคอเลย
เออเอาตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้จ้ะ
อ่า
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนั้นพี่อันให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อืมพอดูดนิดเดียว
หนูต้องเทให้เขากินอ่ะลูก
เออยกขวดสูงสูง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่แรงดูดมันเยอะแรงดูด
หนูต้องเทให้เขากินอ่ะลูก
เทเทขวดหน่อย
ระวังเนี่ย
แอม เสร็จหรือยังจะไปแล้วนะ หนูเทให้เขากินสิลูกหนูเท เทลูกเท เท เทลงไปเลย เทไปในปากเขาเออ เทเข้าไป เทเข้าไปในปากเขาเลยลูก อ่า หมดหรือยัง อ่า หมดแล้วไป